ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กันใน Apex Legends Mobile นะฮะผม ก็คลิปนี้จะมาแปลกหน่อยก็คือผมจะพากย์เสียง แค่ช่วงแรกกับช่วงท้าย แต่ว่าตลอดทั้งคลิปที่ท่านกำลังได้รับชมเนี่ย เป็นเสียงดนตรีและช็อตโหดๆทั้งนั้นเลยนะครับผม ก็อาจจะมีไม่โหดมากแหละ ไปรับชมคลิปกันเองนะครับผม ก็ มาดูกันว่าความสนุกคลิปนี้จะเป็นยังไงนะครับ ไม่รู้จะพูดไงฮะไปชมเลย ไป go
ฉันพร้อมแล้ว
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit.
ทางนั้นไปกันเถอะ ฉันจะแวบกลับไปถ้าฉันต้องการ restart timeline ของฉัน โอกาสครั้งที่สอง
I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic.
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
Not a piece of her is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I
ศัตรูกำลังยิงใส่ฉัน
ศัตรูถูกจัดการแล้ว
ฉันกำลังชาร์จ
กำลัง reload
ศัตรูกำลังมองคุณอยู่
จัดการศัตรูได้แล้ว
เจอศัตรู ฉันกำลัง reload
ศัตรูรุมโจมตีกำลัง reload กำลังแฟลชกลับ พบศัตรูเหลือศัตรูรายเดียวรายสุดท้ายถูกจัดการฉันชาร์จตอนนี้หรอกนะฉันชาร์จเกราะอยู่ กำลังยิงต่อสู้
ฉันกำลังรักษาตัวอยู่
ฉันสังหารศัตรูแล้ว
ฉันกำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้วกำลัง reload
แต่ในกรณีที่มีใครคิดว่าจะหนีพ้นกำลังปลดปล่อยความเจ็บปวด
อีก10 วินาทีวงจะ
เจอศัตรู กำลังถูกโจมตี
ฉันแล้วฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
When you're undressed.
กำลังยิงต่อสู้
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
กำลังถูกโจมตี ถูกจัดการแล้วคราวเคราะห์ของพวกเขา
กำลังส่งมา
มีแค่พักเก็บกำลังแต่ถ้ามันดูง่ายจนน่ากลัวเลยนะกำลัง
กำลังชาร์จเกราะ
ฉันกำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
เจอศัต
เจอศัตรู
กำลังปลดปล่อยความเจ็บปวด
รูแล้ว ฉันสังหารศัตรูแล้วฝีมือหวังว่าลูกของฉันจะเห็นนะ
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
กำลัง reload มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้ กำลังรักษา
มีทีมอยู่ที่นี่เราติดกับแล้ว ฉันชาร์จเกราะอยู่
พบเป้าหมายกำลัง reload
กำลังรักษา เวลาของฉันยังไม่หมด
กำลังยิงต่อสู้
เจอศัตรูกำลังพุ่งไป
น็อกดาวน์หมู่
กำลัง reload
ก็ศัตรูแล้วศัตรู
ศัตรูกำลังมองคุณอยู่
กำลังปลดปล่อยความเจ็บปวดศัตรูถูกกำจัดแล้ว กำลังพุ่งไปข้างหน้า
สังหารศัตรูแล้ว ฉันน็อกศัตรูแล้ว
คนโง่รายสุดท้ายถูกจัดการแล้ว กำลังพุ่งไป มีศัตรูอยู่ตรงนี้ ศัตรูถูกกำจัดอีกราย กำลังถูกโจมตี
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
ฉันจะไปต้องแฟลชกลับ
กำลัง reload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  ศัตรูกำลังยิงใส่ฉันศัตรูถูกน็อกเพิ่มแล้ว
ฉันกำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
กำลังชาร์จเกราะ
พวกเขาเห็นฉันแล้ว
มีอีกทีมอยู่ที่นี่เราติดกับแล้ว
ฉันกำลังชาร์จ
พบศัตรูใช้ Phase Chamber แล้ว
พวกเขาเห็นฉันแล้ว ฉันกำลัง คุณตกเป็นเป้าของพวกเขา
กำลังถูกโจมตีกำลังยิงต่อสู้
พวกเขาเห็นฉันแล้ว
เราศัตรูบางส่วน ฉันกำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
ใครก็ตามที่ติดอยู่ใน
ฉันกำลังถูกมาสังหาร
มีศัตรูอยู่ตรงนี้จัดการศัตรูได้แล้ว ขอให้ไปสู่สุคติล่ะ
กำลังชาร์จเกราะ กำลัง reload
กำลังรักษา ยังคอยระวังรอบๆอยู่
กำลังซ่อมความเสียหายของฉัน ฉันกำลังถูกยิงช่วยด้วย
เป็นบทเรียนสำหรับคนต่อไปที่ต้องหายไป
ช่วยด้วย
กำลังพุ่งไปข้างหน้า เรียนรู้จากความผิดพลาดของคุณจากนั้นก็ถึงเวลาล้างแค้น
ขอบคุณนะ
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
กำลังซ่อมความเสียหายของฉัน
พบศัตรู กำลัง reload กำลังพุ่งไป พบศัตรู กำลัง reload กำลังพุ่งไปข้างหน้า
I heard you look good when you're undressed. I heard you like to get away.
กำลัง reload
I heard you like to stay out late. I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriends.
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
Cause all the guys want you tonight. Yeah. They say she's too hot, they say she's too cold. Where she came
กำลังเตรียมประตูวาร์ป
really knows. They say she looks young, but say she
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
วางประตูวาร์ปแล้ว
She gets out of control. And all the boys say she was sent from the heavens, but I'm not too sure that this girl is a blessing. She's got the devil's eyes and they'll cut you like a
เปิดใช้เฟส
กำลังถูกยิงศัตรูกำลังมองคุณอยู่
กำลัง reload
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
เรา
มีอีกทีมกำลังโจมตี
เราจำกัดแล้ว
ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
ที่นี่ถูกโจมตี กำลัง reload ใช้กำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
พวกเขาเห็นฉันแล้วฉันกำลังยิงต่อสู้ พวกเขาเห็นฉันแล้วฉันกำลังยิง ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
กำลัง reload
ดูแล้ว
กำลังรักษายังคอยระวังรอบๆอยู่
ใช้กำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี ใครก็ตามที่ติดอยู่ใน Phase Chamber จะถูกกำจัดชั่วคราว พวกเขาไม่สามารถสังหารหรือถูกสังหารได้
พวกเขาเห็นฉันแล้วฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
มีศัตรูอยู่ตรงนี้ กำลัง reload
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
เปิดใช้ Phase Chamber
ฉันต้องการเกราะ ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
กำลังพุ่งไปข้างหน้า กำลัง reload กำลังถูกโจมตี ฉันถูกน็อกอย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่ ฉันบาดเจ็บหนัก
ยิงต่อสู้อยู่
ไม่ต้องห่วงฉันอยู่นี่
เราเหลือเวลา1 นาทีก่อนที่แผ่นดินนี้จะลุกเป็นไฟ
ฉันกำลัง
ฉันจะตอบแทนความช่วยเหลือนี้ฉันขอสาบาน
ดีเลย skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
ฉันกำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี
skill
รอสักครู่
ฉันพร้อมแล้ว
กำลังรักษา มีทีมอยู่ที่นี่ต้องการความช่วยเหลือ
กำลัง
มีเวลา30 วิ
กำลังโจมตีตกเป็นเป้าของพวกเขา ฉันต้องการความช่วยเหลือทางนี้
ต้องการความช่วยเหลือ ใครก็ตามที่ติดอยู่ใน Phase Chamber จะถูกกำจัดชั่วคราว พวกเขาไม่สามารถสังหารหรือถูกสังหารได้ มีวงแสงข้างหน้าเหลือ10 วิ
โอ้ไม่กำลังยิงใส่ฉันกำลังโจมตี กำลังชาร์จเกราะ
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
ฉันกำลังถูกต่อสหาย
ฉันถูกโจมตีโดน
ก็ประมาณนี้นะครับผมก็อาจจะสั้นหน่อยเพราะว่ามันเป็นเกมเดียวนะ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรากันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม